สวัสดียามเช้านะคะ วันพฤหัสบดีที่สิบหกแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า แพทเองก็วันนี้สายนะคะ ตื่นสายนะคะ ชมดอกไม้หน้าบ้านก่อนออกสตาร์ทนะคะ แล้วก็ดูนะคะ มีทั้ง
เห็นลูกสะใภ้แล้ว
<laughs> มีทั้งไม้มงคลนะคะ
เราเห็นลูกสะใภ้แล้ว
มีทั้งไม้มงคลแล้วก็มีทั้งแมวกระถางนะคะ ดูนะคะ <laughs> ปลูกทั้งต้นไม้ทั้งทั้งทั้งปลูกแมวในกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าเคยเคยเห็นไหมคะ เลี้ยงแมวในกระถางต้นไม้ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ดูนางดูนางทำนะคะ ต้นไม้แม่จะพังไหมเนี่ยฮะมันนี่ อ่ากระถางมีไว้ปลูกต้นไม้นะไม่มีไว้เลี้ยงแมวนะเนี่ยดูสิดูดู
ลงไม่ได้อีก
ดู ดูติดติดเชือกหรือเปล่า ตอนเวลาขึ้นขึ้นได้ดูสิเนี่ยต้องมีผู้ช่วยแล้ว ต้องมีผู้ช่วยแล้ว <laughs> แม่ก็ติดคลิปแม่ก็ติดคลิปจะลงหรือเปล่า
เอาลงมา อ๋อติด ติดขาเชือกติดขา
จะลงหรือเปล่าขาอยู่ไหนลูกฮะ
เอาลงมา
ลงไปกับต้นไม้แม่ตายแล้ว
ไม่เอา ไม่ลงดึงเอาไว้เอาเอาเอาโดดเองเออ
จะลงเองจะลงเองเก่งเก่งเก่ง <laughs> เห็นแล้วใช่ไหมลูก
เห็นแล้วสวยสู้แม่สวยไม่ได้ลูก
<laughs> ไม่เอาออกสื่อ ออกสื่อ <laughs> เดี๋ยวกลับมาคุย เดี๋ยวกลับมาคุยป้า ไปปั่นก่อนพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานยามเช้าก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า <laughs> โอ้ยอากาศสดชื่นมากเลยอ่ะนอนน่ะ <laughs> นอนไม่อยากตื่น <laughs> นอนกอดตุ๊กตาไม่อยากตื่นเลยอากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ก็แอมก็ไอ <coughs> มันภูมิแพ้เนอะมันมันคันมันคันคอเหมือนอยากไอนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้า ถ้าจำเป็นต้องไอก็กราบขอโทษขออภัยด้วยดูนะคะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสายแล้วนะคะสายแล้วแต่แบบไม่มีแดดนะคะไม่มีแดดแอนเมย์เลยปั่นนะคะปั่นรอบหมู่บ้านนะคะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าวันนี้ตื่นสายด้วย เหมือนก็นอนตกหมอนนะคะ <laughs> ปวดทั้งคอเหมือนก็นอนตกหมอนนะคะแอนเมย์นั่งไงนั่งดูคลิปให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หลับไปเลยนะคะ <laughs> หลับแบบนั่งอ่ะมันเลยปวดคอ คอแก้งเลยนะคะเขาเรียกคออะไรอ่ะคอเคล็ดคอแก้ง <laughs> เดี๋ยว ปั่นจักรยานเสร็จกลับมาทานยาคลายกล้ามเนื้อหน่อยหนึ่ง <laughs> ตกหมอนนอนตกหมอน ที่เตียงก็ เตียงคนโสดนะ มีตุ๊กตาเต็มเลย <laughs> ตุ๊กตาเต็มเตียงเลยนะคะตุ๊กตุ๊กตากบหมอนเลยนะคะไม่รู้ว่าไหนหมอนอันไหนอะไรเลยนอนหนุนตุ๊กตา ตุ๊กตาไปได้มาจากโยนโบลิ่งมั่งนะคะปาเป้ามั่งนะคะ สะสมไว้นะคะ ของลูกมั่ง <laughs> ของลูกๆตอนลูกรับปริญญาก็ได้เป็น ตุ๊กตามานะคะ handmade เต็มเตียงเลยนะคะ อยู่ในตู้อีก <laughs> เออ เตียงนี่ไม่ได้ไว้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ ไว้ให้ตุ๊กตา <laughs> นอนนิดเดียวนะคะ ที่เหลือ ที่เหลือวางตุ๊กตาเต็มเลย เออเสียงนกร้อง เอออากาศนะคะ ยามเช้า ขนาดสายแล้วนะคะก็ยังสดชื่นนะคะ ไม่มี วันนี้ไม่มีเมฆนะคะ <laughs> ไม่มี ไม่มีแดดนะคะ เพื่อนๆค่ะดูนะ โอ้ท้องฟ้านะคะ เป็นสีเทา เป็นสีเทา วันนี้แอดเมย์ก็คงไม่ได้ adventure ออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะปั่นรอบๆหมู่บ้านเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็สักหนึ่งรอบนะคะ โอ้ย คลายกล้ามเนื้อยามเช้าสักหนึ่งรอบ แมวอันนี้ออกจากไหล่ก่อนนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปต่อกันจ้า ชอบนะ ชอบนะคะ บรรยากาศแบบเออ หน้าเย็นๆหนาวๆแบบนี้นะคะ คือเราได้ ใส่เสื้อ <laughs> เราได้ใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ได้นอนแบบห่มผ้าแบบ อากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้มีหน้าหนาวนานๆนะคะ อยากให้มีบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นานๆนะคะ ประเทศไทยมีแป๊บเดียวนะคะ เสื้อผ้าแทบจะใส่ไม่ทันนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่ามันหนาวนะคะ อากาศแค่แบบเย็นตัวลงนิดหน่อยแบบเออสบายหน่อยหนึ่ง โอ้ย ปวดคอ อืม เสียงนกเสียงกานะคะ <laughs> น้อยนะคะ ครับ ถนนโล่งแล้วเพราะว่า ผู้คนไปทำงานกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงนกนะคะ เงียบจนได้ยินแต่เสียงนกนะคะเพื่อน ก็สักหนึ่งรอบนะคะ คงไม่ได้รอบใหญ่นะคะคงไม่ได้รอบแบบทั่วทุก พื้นที่เท่าไหร่นะ ก็ซูมไปแต่ละซอย วันนี้เมย์ไม่ได้ adventure ออกไปข้างนอกนะคะวันนี้จะ อยู่ ในพื้นที่ <laughs> อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แหมน้องหมา น้องหมาเรานอนกลางถนนเลยวันนี้ ไม่ได้เข้าไปหาคุณยายนานแล้วนะคะคุณป้านานมากเลย อากาศ ต้นไม้ใบหญ้าท้องฟ้า ครึ้มๆนะคะ มีเมฆครึ้มๆ บางจุดก็ บางจุดก็สว่างนะคะบางจุดก็ครึ้มนะคะ อันนี้ดอกไม้สวย ต้นไม้เยอะนะคะเพื่อนๆโอ้ดอกอะไรสวยเลย สวยงามนะคะ อ๋อ เข้าซอย เข้าซอยนี้หน่อยหนึ่งแล้วเดินไปออกอีกซอยหนึ่งแล้วก็ออกหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ ลมเอ่ยจบรัก ให้ไกล จงพัดกลับไป ดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ กลัวเหลือเกิน กลัวรักจะสิ้นสงสาร กลัวรัก ทรมาน กลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ รักไปเถิดนะ อย่าพลัดกลับมา เพราะกลัวน้ำตารักต้องตกใน ยังไงดีเรา ไม่เคยไม่คิดถึง คิดถึงเธอเสมอ ฉันยังเป็นแฟนเธอไม่ว่าจะวันไหน ที่แม้เธอจะอยู่ไกล คำว่ารักในใจ เขียนกี่เธอ เขียนกี่ทียังเป็นชื่อเธอ ดอกอะไรนะคะพวงขามหรืออะไร หวาย <laughs> ไม่เห็นเนินนะคะเพื่อนๆตกตะลุกนะคะ ไปค่ะ ออกซอยทางลัดออกหน้าหมู่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ไม่ได้เข้าทุกซอยนะคะวันนี้ ก็เนื่องจาก ตื่นสายนะคะ ก็ต้องรีบทำเวลา พอดีวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ลูกชาย เปลี่ยน ที่ทำงานนะคะก็ มาทำงานใกล้บ้านแล้วนะคะ แถวลาดหลุมแก้วนี่เองนะคะก็ได้หยุด เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะก็โอเคนะว่าเป็นแบบ อะไรที่ดีเนาะ ก็ได้ทำงานใกล้บ้านนะคะ เลิก เร็ว ก็กลับบ้านได้มีเวลาพักผ่อนได้มีเวลาแบบ ทำอะไรที่แบบ รีแลกซ์ร่างกาย ก็ดีใจกับลูกด้วยนะคะ ก็พาเวียนแวะเข้ามาในสนามกีฬานิดหนึ่งนะคะ นี่ โครงการเต้นแอโรบิกแดนนะคะเต้นได้วันเดียวนะคะศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านกฤษณาสองของเรานะคะ ก็ ไปทำกิจกรรมต่างๆมีประชุมนิดๆหน่อยๆภายในหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ เครื่องออกกีฬานะคะ ก็มีหลากหลายนะคะแล้วแต่ใครจะเลือกนะคะ นะคะ วันนี้บรรยากาศก็ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ ไม่มี ยังไม่มีแดดนะคะ เพื่อนๆจ๋า เมย์วนกลับตรงนี้เพราะว่าตรงข้างหน้าทางต่างระดับนะคะ นี่เลย ก็จะมี รถของชาวบ้านประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะคะ มาจอดกัน เพราะว่า แต่ละบ้านบางทีก็หน้าบ้านแคบด้วยไม่เพียงพอในการที่จะจอดนะคะ ก็นำมาจอดใน ลานอเนกประสงค์ที่นี่นะคะ ได้ เหมือนกับบ้านเอสเมย์อะอยู่ติดถนนก็ไม่สะดวกในการที่จะจอดรถ ถ้าเรามีรถหลายคันอะไรเงี้ยก็จะไม่สะดวกเนาะ เมื่อก่อนเอสเมย์มีรถตู้ รถตู้แล้วมีปิกอัพอีกคันหนึ่งก็ต้องเอาไปจอดอีกบ้านหนึ่งนะคะ ฝากบ้านเดี่ยว ที่รู้จักสนิทกันไว้นะคะ เพราะว่าที่บ้าน ก็ถ้าบ้านจอดได้คันเดียวเนื่องจากว่า เป็นอาคารที่อยู่ติดถนนเนาะ ก็ลำบากในการที่จะมีรถหลายๆคัน ก็ วันนี้เมื่อวานสองวันแล้วก็ได้เพื่อนใหม่มาอยู่บ้านอ่าใกล้ๆกันนะคะ อ่า คนที่เช่าเดิมเขา ย้ายออกไปก็มีคนใหม่เข้ามานะคะก็เมื่อวานก็ขนของกันอึกกระทึกคึกโครมสองวันสามวันแล้วนะคะ ของเยอะมาก เนื่องจากเขาน่าจะ เปิดร้านอาหารและรับทำโต๊ะจีนหรืออะไรด้วยประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบ มาเช่าเก็บของด้วย เพราะว่าเขาบอกว่า ยุบร้านค้าที่เคยขายอีกที่หนึ่ง เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี นี่นะคะเขายังมีที่รกร้างด้านหลังหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ เนี่ย ที่กั้นรั้วไว้เนี่ย แล้วก็ มีเจ้าของแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มาทำอะไร นี่ลอยมาตัดต้นไม้ไปบ้างนะคะ ตัดต้นไม้ บ้านทรงทางเหนือ สวยนะคะเพื่อนๆ ก็ทำศาล ทำศาลชั้นบนของบ้านนะคะ ก็มีบอกขายหลายหลังนะคะ แต่บ้านในนี้ค่อนข้างแบบ เป็นบ้านเก่าแล้วอะเนอะนานแล้ว สร้างโครงการนานแล้ว ถ้าเราซื้อก็มันต้องเอา มาบูรณะซ่อมแซมอีกเยอะอะเนาะ ก็ไปซื้อที่ที่ที่อื่น ลูกบอกว่าอาจจะ ขอนะคะ ขอขายบ้านหลังที่อยู่นี้แล้วก็ไปซื้อบ้านเดี่ยวที่มีบริเวณหน่อยหนึ่งเนาะ ในอนาคต เราก็แล้วแต่ลูกเนาะพอเราให้เขาไปแล้วเนาะเราก็แล้วแต่ลูก ลูกจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็มาบอกขอเรานะคะ อ๋อบ้านที่อยู่มันไม่มีบริเวณอะเนาะวันหยุดวันอะไรมันก็ พักผ่อนมันก็ไม่นี่เนาะ เมย์ก็ปั่นมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เขาไปก่อน อย่า จอดรถแล้วจะลงคลิปนะคะ คงไม่ได้ออกไปถึงด้านหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าก็เดี๋ยว ลงคลิปแถวๆหน้าหมู่บ้านนะคะ โอ้ มันสายแล้วจะออกไปซื้อดูอะไรทานก็ สายแล้วเนาะคงแบบ หมดแล้วแหละเพราะว่าหน้าหมู่บ้านนี่ จะมีอาหารสำหรับขายตักบาตรพระนะคะก็จะมีพระมาหลายหลายหลายวัดนะคะในหมู่บ้านเอ็มเมนะคะ ก็ เอ็มเมจะรีบกลับเข้าไปทำลงคลิปนะคะแล้วก็ทานข้าวทานยานะคะ ก็สำหรับวันนี้เช้าวันนี้นะคะเอ็มเมก็ต้องขอ ลงคลิปนะคะไว้ตรงหน้าหมู่บ้านนะคะก็เตรียมกลับรถนะคะที่จะเข้า ซอยเมนเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะฝากเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็เอ็มเมย์ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับมิตรภาพที่ดีที่ผ่านมานะคะ ที่ทุกท่านมาเป็นกำลังใจติดตามรับชมคลิปให้เอ็มเมย์นะคะเอ็มเมย์กราบขอบคุณมากๆแล้วก็เอ็มเมย์จะพยายามตามกลับไปให้ครบทุกท่านเลยนะคะก็ช้าบ้างก็ อย่าว่ากันนะคะโทรศัพท์มีน้อยเครื่องนะคะ <laughs> ทั้งวันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะไม่ได้พักโทรศัพท์เลยนะคะ <laughs> ทั้งลงคลิปตัวเองด้วย แล้วก็วิ่งดูของเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราวิ่งลงคลิปหลายคลิปแล้วก็ต้องติดตามไปดูคลิปของเพื่อนๆและเอ็มเมย์ก็ดูจนจบคลิปแล้วก็ชมโคให้ทุกท่านเลยนะคะ เอ่อจะไม่ผ่านนะคะจะชมโคให้ด้วยนะคะรับรองได้เอ็มเมย์แบบ ตามกลับไปแล้วเอ็มเมย์ดูโคให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ